สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทบทวนโครงสร้างกฎหมายวิธีสบัญญัติ 3 ของมสธ.นะครับเป็นการดำเนินคดีอาญาตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ การดำเนินคดีอาญานะครับก็ต้องมีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นก่อน การกระทำความผิดอาญานั้นนะครับอาจจะ เกิดจาก ฐานความผิดที่มาจากประมวลกฎหมายอาญาโดยตรงหรือ ฐานความผิดที่มาจากกฎหมายอื่นนะครับอย่างเช่นความผิด ที่มาจากฐานความผิดจากพรบอาวุธปืนครับ ความผิดที่มาจากพรบจราจรทางบกความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษครับ ประเภทนี้นะครับก็ต้องมีกฎหมายรองรับนะครับ บัญญัติไว้โดยชัดแจ้งนะครับ ให้รับโทษทางอาญานะครับ ต่อมาเมื่อมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นนะครับก็ต้องมีผู้เสียหาย ผู้เสียหายคือใครครับผู้เสียหายก็คือผู้เสียหายที่แท้จริงนะครับเป็นผู้ที่ถูกกระทำโดยพฤตินัยนะครับแล้วก็ต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย ในความหมายของผู้เสียหายโดยนิตินัยครับหมายถึงอะไรนะครับผู้เสียหายโดยนิตินัยก็คือจะต้องเป็นผู้ไม่มีส่วนนะครับไม่มีส่วนครับไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนะครับอย่างเช่น ประมาทร่วมหรือสมัครใจวิวาทนะครับสมัครใจร่วมต่อสู้นะครับ ไม่มีส่วนก่อนะครับในการ กระทำความผิดนะครับ อย่างเช่นไปยุแยงนะครับให้เกิด การทะเลาะวิวาทนะครับ ไม่มี นะครับไม่มีส่วนยินยอมนะครับในการกระทำความผิด ก็คือไปเป็นผู้สนับสนุนให้เขากระทำความผิดนะครับ อีกประการหนึ่งไม่มีวัตถุประสงค์ที่เป็นการ ขัดแย้งต่อกฎหมายนะครับ หรือขัดต่อกฎหมายอันศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับ อย่างเช่นปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดนะครับเขาไม่จ่ายนะครับตัวเองก็จะมานะครับร้องทุกข์นะครับบอกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายนะครับอย่างนี้นะครับ เรียกว่าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับก็คือมาด้วยความไม่บริสุทธิ์นะครับ การที่จะเป็นผู้เสียหายนั้นต้องมาด้วยความบริสุทธิ์นะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เราทราบแล้วว่าผู้เสียหายนั้นคือใครนะครับ ผู้เสียหายนะครับก็จะมีผู้มีอำนาจจัดการแทน นะครับผู้มีอำนาจจัดการแทนคือใคร นะครับผู้มีอำนาจจัดการแทนก็คือผมยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ กรณีที่ผู้เสียหายนะครับโดนทำร้ายร่างกายจน เสียชีวิตนะครับ ย่อมไม่สามารถที่จะมาดำเนินการร้องทุกข์เองได้นะครับ หรือแจ้งความเองได้นะครับ ก็ต้องมีผู้มีอำนาจจัดการแทนนะครับผู้มีอำนาจจัดการแทนนะครับปวิอาญานะครับก็ได้ วางหลักไว้ในมาตรา 456 นะครับ ต่อมานะครับ บุคคลอื่นนะครับ บุคคลอื่นนี้หมายถึงใครนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ นายกนะครับไปแจ้งความต่อตำรวจนะครับ ว่ามีการฆ่าคนตายที่ริมคลองนะครับ โดยไม่ทราบว่าเป็นใคร อย่างนี้นะครับนายกไปกล่าวโทษ เรียกว่ากล่าวโทษนะครับ ก็คือไปกล่าวโทษให้พนักงานสอบสวนทราบนะครับ ก็คือบุคคลอื่น มองภาพง่ายๆเป็นพลเมืองดีนะครับ ที่ไปพบเจอเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ถือว่าผู้นั้นเป็นผู้กล่าวโทษครับ เดี๋ยวย้อนกลับมาในเรื่องของผู้เสียหายนะครับ ถ้าผู้เสียหายนะครับ มีความต้องการที่จะร้องทุกข์คือการแจ้งความนะครับ ต้องมีเจตนานะครับ ให้ผู้ที่กระทำความผิดนะครับ ให้นำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษนะครับ ก็คืออย่างที่เจอในข่าวบ่อยๆก็จะเป็นคำว่า ต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ ก็ ถือว่าสมบูรณ์นะครับในการร้องทุกข์นะครับ หรือแจ้งความนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการลงบันทึกประจำวันนะครับ แจ้งความลงบันทึกประจำวันธรรมดาเนี่ย ไม่มีเจตนาที่จะ ให้ผู้กระทำความผิด มานะครับ รับโทษนะครับ พนักงานสอบสวนย่อมไม่มีสิทธิ์ ครับ ต่อมาหลักต่อมาที่จะพิจารณานะครับ ในเรื่องของความผิดนะครับ ความผิดที่เป็นความผิดอาญาต่อแผ่นดินนะครับ หรือความผิดส่วนตัวนะครับ ถ้าความผิดอาญา แผ่นดินนะครับ ผู้เสียหายนะครับจะยอมความไปแล้วนะครับ แต่พนักงานสอบสวนหรืออัยการจะ ต้องดำเนินการต่อนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นความผิดส่วนตัวนะครับ ผู้เสียหายนะครับถอนแจ้งความนะครับ ยอมนะครับ การ คดีอาญานั้นย่อมระงับไปนะครับ ส่วนมากที่เห็นก็คือการฟ้องนะครับ ฟ้องคดีหมิ่นประมาทนะครับ ฟ้องเสร็จนะครับ ส่วนมากก็คือเรื่องจะไม่ถึงศาลนะครับ ฟ้อง ก็ยอมความยอมชดใช้ยอมตามเงื่อนไขนะครับ ก็จบไปนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษเรียบร้อยแล้วนะครับ พนักงานสอบสวนจะดำเนินการยังไงต่อนะครับ พนักงานสอบสวนก็จะออกหมายเรียกนะครับ เรียกให้ ผู้ต้องหานะครับ หรือผู้กระทำความผิดนั้นมารับทราบข้อกล่าวหานะครับ แต่ถ้าหมายเรียกแล้วนะครับ จำเลยไม่มายังไม่ถึงขั้นนะครับ แต่ถ้าออกหมายเรียกแล้วนะครับ ผู้ต้องหาไม่มานะครับ ตามหมายเรียกนะครับ อาจจะเรียกไปครั้งที่1นะครับ ทิ้งช่วงระยะเวลาไปประมาณ1เดือนนะครับ ออกอีก หมายเรียกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีก1เดือนนะครับ2เดือนนะครับ ไม่มานะครับ พนักงานสอบสวนก็จะ ร้องขอต่อศาลนะครับ เพื่อจะออกหมายอาญาก็คือหมายจับ หมายค้น นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ กรณีนะครับ จะ แตกต่างกันนะครับ ระหว่างหมายเรียกกับหมายอาญาหมายเรียกนี่ชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ มีอำนาจในการออกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหมายอาญาต้อง ให้ศาลเป็นผู้ดำเนินการนะครับ ต่อมานะครับ หลังจาก พนักงานสอบสวนนะครับ ได้ ดำเนินการนะครับ สอบสวนนะครับ รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะครับ ก็จะส่งมอบให้แก่พนักงานอัยการต่อไปนะครับ พนักงานอัยการจะทำยังไงต่อไปนะครับ ก็จะมี4แนวทางในการดำเนินการนะครับ แนวทางที่1ก็คือสั่งฟ้อง แนวทางที่2สั่งไม่ฟ้อง แนวทางที่3สั่งให้พนักงานสอบสวนนะครับ สอบสวนเพิ่มเติมและส่งพยานมาให้ซักถามนะครับ แนวทางที่4นะครับ สั่งให้พยานเปรียบเทียบปรับนะครับ ในการเปรียบเทียบปรับนะครับ ก็จะมีกฎหมายรองรับไว้นะครับไปเจาะในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนกรณีสั่งไม่ฟ้องนะครับทำเป็นคำสั่งเด็ดขาดนะครับ แจ้งคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องนะครับ ก็จะมีกระบวนการ ตรวจทานอำนาจของพนักงานอัยการที่สั่งไม่ฟ้องนะครับ เดี๋ยวไปเจาะในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ กรณีที่พนักงานอัยการสั่งฟ้องนะครับ ศาลนะครับก็ จะไต่สวนหรือไม่ก็ได้นะครับ เป็นดุลพินิจของศาลนะครับ แต่ในทางปฏิบัติก็ อาจจะ ต่อมานะครับ พนักงานอัยการสั่งฟ้องนะครับ ต่อมานะครับ กรณีพนักงานอัยการสั่งฟ้องนะครับศาลก็ มีอำนาจใช้ดุลพินิจนะครับ ในการไต่สวนมูลฟ้องหรือไม่ก็ได้นะครับ แต่ถ้ากรณีที่ ผู้เสียหายฟ้องคดีเองนะครับ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนจะ ทิ้งช่วงมาจากข้ามขั้นตอนจากการ ร้องทุกข์สอบสวนนะครับอัยการนะครับ ข้ามขั้นตอนมาสู่คดีจะมาสู่ศาลเลยนะครับ ศาลต้องทำการไต่สวนมูลฟ้องทุกครั้งนะครับ กฎหมายบัญญัติไว้โดยชัดแจ้งนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อศาลทำการไต่สวนแล้ว หรือไม่ไต่สวนนะครับศาลก็จะดำเนินการ ศาลชั้นต้นนะครับ ก็จะดำเนินการพิจารณาพิพากษาคดีนะครับ ให้ลงโทษหรือยกฟ้องนะครับ ถ้ามีความผิดก็สั่งลงโทษ ถ้า ไม่มีความผิดก็ยกฟ้องนะครับ ต่อมาถ้าคู่ความนะครับ ติดใจนะครับ ไม่ยอมรับ นะครับ คำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับ ก็จะทำการอุทธรณ์ครับ การอุทธรณ์นะครับ ถ้ายืนตาม ศาลชั้นต้นก็ลงโทษยกฟ้องนะครับ จนมาถึงชั้นฎีกานะครับ ถ้าฎีกาแล้วก็คือถึงที่สุดแล้วนะครับ ก็คือศาลถ้ามีความผิดศาลจะสั่งลงโทษนะครับ แล้วบังคับคดีต่อไปนะครับ แต่ถ้า ไม่มีความผิดนะครับศาลจะยกฟ้องปล่อยตัวจำเลยไปจำเลยก็เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัว อินโฟกราฟิกนะครับของ สำนักงาน กิจการยุติธรรมนะครับ ได้ทำไว้นะครับ เป็นแผนผังการดำเนินคดีอาญานะครับ เบื้องต้นสำหรับประชาชนนะครับ ก็จะแบ่ง 3 ช่วงนะครับ ช่วงที่ 1 ก็คือก่อนพิจารณาคดี ช่วงที่ 2 ก็คือระหว่างพิจารณาคดี ช่วงที่ 3 หลังพิจารณาคดีนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจนิดนึงก็คือ ก่อนพิจารณาคดีนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเรียก ผู้ เสียหายนะครับ ส่วนผู้กระทำความผิดเนี่ยจะเรียกว่า ผู้ต้องหานะครับ เป็นผู้ต้องหานะครับ ในช่วงนี้นะครับ ระหว่างพิจารณาคดีก็ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่นะครับ แต่ถ้ามาถึงชั้น ศาลแล้วนะครับ จะเปลี่ยน ชื่อนะครับ จากผู้ต้องหาก็เป็นจำเลยนะครับ ก็เป็นโจทก์กับจำเลยนะครับ ผู้เสียหายก็เป็นโจทก์ เดี๋ยวผมมาไล่โฟให้ดูนะครับ อย่างที่อธิบายไปนะครับ ไล่โฟตามนี้นะครับ ในกรณีที่ผู้เสียหายนะครับ ผู้เสียหายดำเนินคดีเองนะครับ สังเกตดูนะครับว่า คดีนะครับจะขึ้นมาสู่ศาลนะครับศาลจะทำการไต่สวนมูลฟ้องนะครับศาลจะไต่สวนมูลฟ้องทุกครั้งนะครับ ในกรณีที่ผู้เสียหายนะครับ ขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการนะครับศาลก็จะพิจารณาคดีนะครับ ต่อมานะครับ ในกรณีที่ พบเห็นการกระทำความผิดนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าความผิดเกิดขึ้นนะครับ พบการกระทำความผิดนะครับ ในกรณีที่เจ้าหน้าที่เห็นเองก็เจ้าหน้าที่ดำเนินการจับกุมนะครับ แต่ว่าถ้าผู้เสียหายนะครับ ไปร้องทุกข์นะครับ กล่าวโทษนะครับ ผู้เสียหายนะครับ โดยนิตินัยนะครับ ถ้าเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยก็จะร้องทุกข์ก็คือแจ้งความนะครับ แต่ถ้า กรณีที่ผู้เสียหายเป็นผู้ที่ มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนั้นนะครับ จะแจ้งความไม่ได้ จะไปเปลี่ยนเป็นลักษณะของการกล่าวโทษ เพื่อให้พนักงานสอบสวนดำเนินการสอบสวนต่อไปครับ หลังจากที่พนักงานสอบสวนรับเรื่องแล้วนะครับกล่าวโทษ ก็จะออกหมายเรียกนะครับ หมายเรียก ผู้กระทำความผิดนะครับมานะครับ หลังจากนั้นผู้กระทำความผิดนะครับ ถ้าไม่มานะครับศาลจะออก พนักงานสอบสวนนะครับ จะร้องขอต่อศาลนะครับ เพื่อที่ออกหมายอาญาครับ ออกหมายอาญาปุ๊บนะครับ ถ้า ออกหมายอาญาแล้วนะครับ ก็จะไปตามจับนะครับ ถ้าจับได้นะครับ ถ้าจับได้ก็จะมาเข้าสู่กระบวนการนะครับ สืบสวนสอบสวนนะครับ ควบคุมตัวนะครับอำนาจการควบคุมตัวในชั้นนี้นะครับ ชั้นของพนักงานสอบสวนนะครับ จะ ได้ไม่เกิน 48 ชั่วโมงนะครับ ก็ต้องส่งตัวไปที่ศาลนะครับ ถ้าพนักงานสอบสวนนะครับ สอบสวนแล้วนะครับ ไม่มีความผิดนะครับ หรือการประกันตัวนะครับ นี่สำคัญนะครับ ประกันตัวก็คือ ให้ประกันตัวในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไปที่ศาลแล้วนะครับ ไปที่ศาลนะครับ ถ้าศาลสั่งฟ้องนะครับ จะโดน อายัดตัวในทันทีนะครับ ประกันตัวได้2ช่วงนะครับ แต่ว่าถ้าปลอดภัยสุดก็คือประกันตัวช่วงนี้ ถ้าไปประกันตัวในช่วง ชั้นศาลนะครับ ถ้าส่งเข้าเรือนจำแล้วทรงผมเปลี่ยนทันทีนะครับ ต่อมานะครับ ถ้ามีการสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ พนักงานสอบสวนนะครับ ก็จะรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะครับ ส่งให้อัยการนะครับ ฟ้องนะครับ ฟ้องคดีครับต่อศาลนะครับ แต่ถ้าอัยการนะครับ สั่งไม่ฟ้องนะครับ สั่งไม่ฟ้อง ก็จะมีกระบวนการตรวจสอบ คำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการต่อไปนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่พนักงานอัยการสั่งฟ้องคดีนะครับ จะสังเกตนะครับว่า ถ้าผู้เสียหายฟ้องคดีเองศาลจะทำการไต่สวนมูลฟ้อง แต่ถ้าพนักงานอัยการนะครับ สั่งฟ้องนะครับ ศาลจะไต่สวนหรือไม่ก็ได้นะครับศาลจะพิจารณาคดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากศาลพิจารณาคดีแล้วนะครับ ศาลชั้นต้นนะครับ ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาในกรณีที่ ฟ้องนะครับ ถ้ายกฟ้องก็คือผู้ต้องหาบริสุทธิ์นะครับ จำเลยบริสุทธิ์นะครับ ช่วงนี้เป็น เปลี่ยนเป็นจำเลยแล้วศาลประทับรับฟ้องแล้วนะครับ ถ้าคู่ความไม่พอใจนะครับ ก็จะอุทธรณ์นะครับฎีกานะครับคดีถึงที่สุดนะครับ หลังจากที่ ผ่านกระบวนการศาลแล้วนะครับ การบังคับคดีตามคำพิพากษานะครับ ก็จะคดีถึงที่สุดก็บังคับคดีนะครับ ตามโทษประหาร กักขัง ปรับริบทรัพย์นะครับจำคุกนะครับ หลังจากจำคุกแล้วนะครับ อยู่ในเรือนจำนะครับพ้นโทษออกมานะครับ ควบคุมความประพฤตินะครับ แล้วกลับมาเป็นผู้ หลังจากพ้นโทษแล้วนะครับ ก็จะเป็นผู้บริสุทธิ์ ดำเนินชีวิตต่อไปในสังคมนะครับ โครงสร้างก็ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ